สวัสดีค่ะชาวราศีธนูนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีก เก้า วันนี้นะคะ คืออะไรแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ พลังงานแห่งธาตุไฟนะคะ ขอพลังงานชาวราศีธนูค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีก เก้า วันนี้ค่ะ ชาวราศีธนูมีอะไรบ้างคะ สี่ดาบ บางอย่างนะคะ ก็นิ่งๆนะคะ นิ่งๆ บางอย่างต้องปล่อยวาง ใจเย็นๆนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องคิดที่ต้องจัดการนะคะ ควบคุมอารมณ์ความคิดความรู้สึกของเรานะคะ ให้ดีนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ราชินีเหรียญนะคะ ต้องเข้มแข็งให้มากๆนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณต้องการ หน้าที่การงานการเงินนะคะ อุปสรรคบางสิ่งบางอย่าง ภาระหน้าที่นะคะ ที่ต้องจัดการ มีเรื่องของการรัดกุมในเรื่องของหน้าที่การงานที่กำลังเติบโต หรือว่าสิ่งที่คุณรอคอยที่จะต้องทำนะคะ เกี่ยวกับการงานการเงินธุรกิจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ต้องใจเย็น ต้องหนักแน่น เข้มแข็งไว้ แล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือกำลังเบื่อกำลังนอยนิ่งๆเหลือเกินในช่วงช่วงนี้นะคะ ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายแล้ว เขาเรียกว่าต้องหาพลังใจของตัวเองใหม่ๆนะคะ หา passion ใหม่ๆ อาจจะรู้สึกว่าอยู่ อยู่ตัวแล้วในช่วงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็อาจจะต้องออกไปหา adventure ใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆ ทำ เอ่อ อาจจะปลูกต้นไม้ สปา นะคะ ความสวยความงาม หรืออะไรที่ออกกำลังกาย สร้างพลังใจและจิตใจของเรา ให้ไม่รู้สึกเบื่อ ไม่รู้สึกนอยนะคะ หรือว่าความคิดมากคิดเยอะความกังวลนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ ชาวราศีธนู ว้าว ความอุดมสมบูรณ์ความสุขนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าครอบครัว ความอุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบในเรื่องของความรักครอบครัวที่ต้องการหรือว่าเราคอยนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าถ้าคุณกำลังโสดเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยอาจจะเป็นการแต่งงานสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอย่างที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นก็เขาเรียกว่าต้องออกเดทนะคะ ออกเดทเปิดใจใหม่ๆ พบเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า หรืออาจจะไม่ต้องการใครแล้วนะคะ แต่อาจจะต้องหาเวลาอยู่กับครอบครัว ดูแลครอบครัวนะคะ หรือว่าสร้างความสุขความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวเองนะคะ เติมเต็มให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ เช่นเราอาจจะ อยากเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ทั้งความรักหน้าที่การงานการเงิน แต่ว่าความรักเราอาจจะยังไม่เจอใครสำหรับบางท่านที่เข้ามาดูที่เป็นโสดจริงๆ แต่หาความอุดมสมบูรณ์เป็นสิบถ้วยได้ โดยการที่เราออกไปทำอะไรสิ่งใหม่ๆอย่างที่ที่บอกค่ะ ออกไปหาสิ่งใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ ไปทะเล ไปไหนใกล้ๆ ไปเที่ยว คือสร้างพลังใจให้กับตัวเราเอง สร้างความสุขให้กับตัวเราเองอย่างแท้จริง ความสุขที่อยู่กับตัวเราอย่างยั่งยืนนะคะ คุณอาจจะพบเจอใครที่ เพื่อนใหม่คนใหม่ๆระหว่างทางนะคะ ได้พบเจอ connection ใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะ เขาเรียกว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับหน้าที่การงานภาระนะคะ กับครอบครัวนะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องดูแลนะคะ แต่ถ้ามันมีความสุขนะคะ มันเป็นชีวิตของคุณนะคะ อาจนั่นแหละคือ คือสิ่งที่ดี แต่ถ้าคุณท้อรู้สึกเหนื่อย อาจจะต้องหาสิ่งใหม่ๆทำนะคะ The World ค่ะ การออกเดินทางเดินทางไกลนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลไปกับครอบครัว หรือว่าอย่างที่บอกค่ะ ถ้ารู้สึกมันอยู่ตัวแล้วคือต้องออกเดินทางไปหาสิ่งใหม่ๆ ธรรมชาติบำบัด adventure ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณมีพลังขับเคลื่อนขึ้นนะคะ เกี่ยวกับ สิ่งที่ต้องแบกรับภาระบางสิ่งบางอย่าง หรือบางท่านกำลังที่จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เดินทางต่างประเทศนะคะ เปลี่ยนงานใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น การพบเจอพบรักกับคนที่ใช่คู่ที่ใช่ที่มาจากแดนไกลทางไกลนะคะ ได้พบเจอกับใครที่เป็น ออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าออฟไลน์ก็ได้ แต่ก็ระวังเรื่องของคนไม่ดีนะคะ ที่จะเข้ามาวนเวียนหรือว่าเข้ามาแบบทำความรู้จักกับเราก็ต้องระมัดระวังคุยกันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ อะไรที่เป็นใหม่ๆนะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังอิ่มตัวกับบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณกำลังเคลื่อน ขับเคลื่อนออกจาก comfort zone บางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและ energy พลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ และก็บางท่านอาจจะมีพลังงานความสุขการรอคอยนะคะ กับความสุขกับครอบครัวสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อะไรที่ได้มานะคะ อย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป จะทำให้จีรังยั่งยืนกับ กับตัวตนของคุณมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ช้าๆ ใจเย็นๆ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามนะคะ ความมั่นคงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ความมั่งคั่งอยู่ที่ตัวตนของเรา ที่จะคิดที่จะสร้างนะคะ The Hierophant ค่ะ บางท่านอาจจะ เขาเรียกว่าได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ ได้พบเจอคนที่ใช่คู่ที่ใช่ที่เป็นบุพเพสันนิวาส เป็นคนที่คุณอธิษฐาน เป็นคนที่คุณขอไว้ หรือว่าเขาเรียกว่าได้แต่งงาน หรือว่าได้มีการมั่นหมายโยกย้าย หรือว่าการเยี่ยมเยียนระหว่าง เอ่อ ระหว่าง ระหว่างคนที่คุยคุยกันดูใจกันแบบนี้นะคะ บางท่านได้เกิดการคอมมิตเมนต์มั่นหมายกันเกิดขึ้นที่คุยมานานแล้ว หรือบางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะดึงดูดคุณให้คุณได้พบเจอกับคนที่ใช่ที่เป็น soul connection กันนั่นเองค่ะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสูงมากๆเลยนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยแล้วเฝ้าฝันไว้นะคะ แต่ว่ามันจะไปอย่างช้าๆ แล้วก็มันจะมั่นคง ตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณกำลังที่จะดูที่จะทำที่จะเปลี่ยนนะคะ ถ้า ถ้ารู้สึกว่า เชื่อในในในสิ่งที่ผ่านมาประสบการณ์ แล้วก็เชื่อในในสัญชาตญาณหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผลักดันคุณอยู่นะคะ มันจะทำให้เราตัดสินใจได้ถูกได้รับมอบหมายตำแหน่งบางสิ่งบางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ที่ได้มาจากความสามารถของตัวคุณเอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่ต้องสร้าง สร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยลำแข้งของตัวคุณเอง ความภาคเพียรนะคะหน้าที่หน้าที่การงานนั่นเองค่ะ จงเชื่อมั่นในศักยภาพแล้วก็สัญชาตญาณของตัวคุณ นะคะตำแหน่งที่ได้มาอาจจะเปลี่ยนแปลงคุณไปเลยทั้งชีวิต แล้วก็ได้พบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นด้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำบุญทำทานนะคะ หรือว่าการไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเร็วๆนี้ในช่วงช่วงนี้นะคะ หรือว่า ได้เดินทางไปทำบุญนะคะ หรือว่าเปลี่ยน energy บางสิ่งบางอย่าง เป็นผู้ให้ทำทานอะไรแบบนี้จะให้ผ่อนคลายขึ้นสมมติว่าถ้าคุณกำลังตึงเครียดหรือว่าภาระบางอย่างที่มันแบกรับไว้ถ้าเรา ปล่อยวางนะคะปล่อยวางการทำบุญทำทานหรือว่าทำจิตใจให้ให้ให้ว่างๆให้ปลอดโปร่งนะคะหาพลังงานความสุขให้กับตัวคนหาตัวตนของคุณเองยึด กับสิ่งที่ทำที่ที่คุณเคารพนับถืออะค่ะ หาหลักใจให้กับตัวเรา เช่นเราอาจจะรู้สึกว่าท้อในช่วงช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าขอพรอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ เรื่องผลกำไรการเก็บเกี่ยวถ้าจะทำอะไรคิดทบทวนให้ดีก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะประมวลผลสิ่งต่างๆว่ามันคุ้มไหมนะคะถ้าเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานธุรกิจที่จะเริ่มทำหรือว่าอะไรก็ตามแต่ข้อเอกสารอะไรก็ตามแต่ค่ะ ข้อเอกสารการพูดคุยนะคะต้องรัดกุมแล้วก็รอบคอบมีสมาธิสติกับตัวเองอยู่เสมอคิดประมวลผลอยู่เสมอก่อนที่จะทำอะไรตัดสินใจอะไรนะคะอย่าให้ใครมาหยิบยืมเงินเราอย่าให้ใครมา หลอกล่อหรือว่าใช้กลอุบายอะไรเกี่ยวกับตัวเรานะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะ ใจเย็นๆกับบางสิ่งบางอย่างนะคะเพราะว่า อะไรที่คุณใจร้อนคุณจะรู้สึกว่ามันมันสูญเสียแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าใจเย็นๆนิ่งๆช้าๆได้พร้าเล่มงามอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆที่คุณจะได้รับเพราะว่าเหมือนกับว่าพลังงานที่กำลังออกมาในช่วงเก้าวันนี้บางสิ่งบางอย่างต้องต้องรอคอยระยะเวลาแล้วก็จังหวะนะคะตามเซนส์สัญชาตญาณในในตัวตนของคุณที่คุณรับรู้แล้วก็รู้สึกได้แต่บางอย่างมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเลยในช่วงเก้าวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่โยกย้ายการเดินทางบางสิ่งบางอย่างอย่างที่บอกไปแต่บางสิ่งบางอย่างถ้าความมั่งคั่งร่ำรวยในสิ่งที่คุณรอคอยนั้นก็คือต้องแบบวางแผนไกลๆค่ะยาวๆเลยนะคะหกเหรียญ อย่างที่บอกว่าการเติมเต็มกับบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณอาจจะเต็มพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะอาจจะต้องแบบ สมมติว่า มีทุกอย่างพร้อมทุกอย่างแต่รู้สึกเหมือนขาดอะไร อาจจะเปลี่ยน energy ของตัวเองเข้าสู่โหมดในเรื่องของการอาสาสมัครนะคะ คือทำบุญโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ ทำบุญทำทานกับบุคคลที่ขาด หรือการทำบุญกับคนแบบที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรเกี่ยวกับบริวารของเรา การดูแลบริวาร การดูแลลูกน้อง หรือว่าบริษัทอะไรแบบนี้ค่ะ การที่เป็นผู้นำองค์กร หรือว่าถ้าคุณเป็นผู้นำองค์กร ผู้นำอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับผู้คนบริวารคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าทำบุญโดยไม่หวังผลตอบแทนเพื่อส่งเสริมนะคะ หรือว่ามี benefits ให้เขาเพื่อส่งเสริมให้เขาทำงาน หรือว่าเขาเรียกว่าทำบุญกับคนเพื่อที่จะจะได้ หนุนนำเกี่ยวกับกัลยาณมิตรนะคะ ให้องค์กรเดินหน้าต่อไปแล้วก็ ทำงานเป็นทีม support คุณในทุกๆเรื่อง งานก็ดี ธุรกิจก็ดีเจริญก้าวหน้า เพราะว่ามีบริวารที่ ดีกับเรา ถ้าเราให้สิ่งอะไรที่เป็น benefits อะไรกับเขาแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าการทำบุญทำทาน หรือว่าการ support บริวารอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นการให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนนะคะ การทำบุญกับผู้คนจะส่งเสริมบุญบารมีของคุณเกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะคะ เก้าถ้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าบางท่านอาจจะได้ ปล่อยวางการทำบุญบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับตัวเองนะคะ ในช่วงช่วงนี้คือบางอย่างมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าต้องต้องละทิ้งกับบางอย่างนะคะ ต้องใจเย็นมากขึ้น อะไรแข็งได้แข็งอะไรอ่อนได้อ่อนนะคะ ความอุดมสมบูรณ์กับตัวตนของคุณ คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคอยให้คำแนะนำหรือว่าปรึกษาดูแลหรือว่ากับเพื่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณจะพบเจอกับใครที่เขา เขาเรียกว่าพบเจอกับคนคู่รักคนรักที่ศีลเสมอกัน มีความใจดี มีคนเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้ให้ มีความแตกต่างกับคุณ เป็นคนที่มีศีลเสมอกันทั้งศีลในท่านทางด้านจิตวิญญาณ ทั้งคุณวุฒิวัยวุฒินะคะ แต่มีความลงตัวและเข้ากันได้ดี แต่ใครที่ศีลไม่เท่ากันกับคุณจะออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ หลังช่วง เก้า วันนะคะ เรามาดูคำตอบกันค่ะว่า จะได้อะไรนะคะ มืดหน่อยนะคะทุกคนลืมเปิดไฟนะคะ ขอคำตอบหน่อยค่ะ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะ มันจะเกิดเรื่องของการแพลนการวางแผนนะคะ การโยกย้ายบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในชีวิตของคุณ สิ่งที่จะได้มาความมั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ความร่ำรวยทรัพย์สินของชิ้นใหญ่นะคะ ต้องเขาเรียกว่าต้องวางแผนให้ดี เก็บให้ดี ประมวลผลให้ดีว่าจะคุ้มไหมนะคะ หรือว่าการพูดคุยอะไรติดต่ออะไร ต้อง ต้องระวังแล้วก็รอบคอบทุกเรื่องนะคะ ถ้าเรื่องของงาน การเดินทางอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ต้องรัดกุมในทุกๆเรื่องนะคะ การเดินทางหรือการจัดกระเป๋าหรือว่าจัดเตรียมอะไรหรือว่าการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไร หันหลังกลับไปมองแล้วทบทวนเสมอว่าเราขาดอะไรไหมเราจะต้องทบทวนอะไรไหมหรือว่าเราลืมอะไรไหมอันนี้ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกสิ่งอย่างมันจะดีขึ้น ถ้าสถานการณ์ตอนนี้สำหรับบางท่านที่ยังไม่ดีสถานการณ์บางอย่างที่มันยังไม่เคลียร์บางอย่างที่มันอยู่นิ่งๆ หรือว่าตึงๆอยู่หรือว่าอะไรที่มันเป็นความอึดอัดภายในใจนะคะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวช่วงนี้มันจะเริ่มผ่อนคลายขึ้นนะคะ แค่ว่าตอนนี้ถ้ารู้สึกอึดอัดหรือว่าตึงอะไรบางสิ่งบางอย่างก็หาวิธีที่ทำให้เราผ่อนคลาย ชาร์จแบตพลังงานให้กับ ใจของเราร่างกายของเรานะคะ ที่ใครรู้สึกว่า เบื่อเบื่อนั่งทำงานมันมากๆเกินไปนะคะ ต้องออกกำลังกายที่จำเป็นเพื่อที่จะทำให้เรากระปรี้กระเปร่ามีความสุขขึ้น แล้วก็เขาเรียกว่าอ่อนกว่าวัยแล้วก็สมวัยนะคะ ยืดความเจ็บปวดการอักเสบในร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมออกกำลังกายเช่นกัน เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่เดิมๆนะคะทำอยู่เดิมๆสะสมสะสมมันจะกลายเป็นอะไรที่มันอักเสบและภูมิคุ้มกันต่ำแล้วก็ทำเป็นปัญหาเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพเช่นกันนะคะ จะทำอะไรเริ่มต้นอะไรหรือว่าจะอะไรต่อไปนี้หรือว่าช่วงในเก้าวันนี้ตัดสินใจให้ดีค่ะนะคะ เหตุและผล อารมณ์และความรู้สึกนะคะ เข้มแข็งหนักแน่นไว้นะคะ อะไรที่ มันยังควบคุมไม่ได้นอกเหนือจาก การเป็นตัวเราก็ปล่อยและวางไปก่อนนะคะ บางสิ่งบางอย่างกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะนะคะ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมา อะไรที่เจอสิ่งลบๆค่ะ สวิปให้เป็นบวกทันทีนะคะ ถ้าจะลบปุ๊บ จะเจออะไรที่เราไปได้ยินอะไรมาปุ๊บ ลุกขึ้นมาเป็นไม่สนใจ บวกทันที หาอะไรเพลิดเพลินทำให้จิตใจเราผ่อนคลาย เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะเป็นความเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ความเครียดสะสมโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะ นี่คือในช่วงเก้าวันนี้นั่นเองนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ